ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดตาก ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายสักการะ เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ
ที่อาคารหอประชุมจังหวัดตาก ศาลากลางจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นำข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยและประชาชน ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงก่อให้เกิดโครงการ พระราชดำริฝนหลวงขึ้นมา โดยทรงนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝน เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้แก่พสกนิกร ให้พ้นจากความแห้งแล้ง และเป็นองค์ประกอบในการบริหารจัดการน้ำมาจนถึงปัจจุบัน โดยภายในงานมีกิจกรรมการจัดนิทรรศการการย้อนรอยฝนหลวงไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเสียสละ ทุ่มเทพระวรกายหลังเสด็จพระราชดำเนิน สังเกตเห็นความแห้งแล้งและทรงศึกษาค้นคว้าทดลอง จนเกิดผลสำเร็จ อันก่อเกิดประโยชน์คุณูปการอเนกอนันต์แก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา